สวัสดีครับและนี่คือ FTK TV ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Superstar Online กับน้องอ้ำสุปดังเกรีวิว สวัสดีครับ
เกมไม่ใช่เกย์
เกมเอ้ยเพลงเหี้ยอะไรวะ
สวัสดีครับ เจ็ดที่น้องลอย
ไม่รู้ว่าเกิดอะไร ไม่เข้าใจความเจ็บนี้เมื่อร่างกายทุกส่วนก็ไม่มี
กายทุกส่วน
บาดแผลที่ตรงไหน
บาดแผลที่ตรงไห
แต่ทำไม มันเจ็บเกินทน
น เจ็บ ไหมมันเจ็บเกิน
จนแทบยืนจะไม่ไหว
ทน แทบยืนจน
ไม่มีเรี่ยวแรงเกือบล้มหายใจ เอา
ลืมหายใจก็เลยจะไป จากฉัน ช่วยบอกได้ไหม
ก่อนเธอนั้นจะไปเจ็บที่เธอทำไว้
เธอ ว่า เธอทำไว้ ต้องรักษามัน
ร้องไงวะ
ยังไงกัน ช่วยบอกให้รู้ ที จะได้รักษาทัน
ที่ไร้ร่องรอยมีบาดแผลเจ็บนี้
เจ็บ ไปร่องรอยไม่มีแผลแบบนี้คืออกหักใช่ไหม
<laughs> แม่งดูท่าเต้นไม่เหมาะกับเพลงไง
เพิ่งได้เข้าใจ
เพิ่งเข้าใจว่าทำมันเจอ
ถ้าเต้นมันนะโอ้โห
เพลงช้ามันเต้นสัก ไม่ธรรมดาเลย เจ็บข้างในเป็นอย่างไร
เธอ
ไม่มีความหมายเจ็บไอ้เหี้ยลองผิด
ไหน ไม่มีความเจ็บ
เท่าที่ความเจ็บนี้
ใจ
ไม่คิดไม่เคยเตรียมตัวว่าต้องเสียใจอย่างนี้กับความรู้สึกความเจ็บที่มีต้องทำยังไงจะหายช่วยบอกได้ไหม
เท่าความ เธอ คือใจ ยังไง
เธอก่อนเธอนั้นจะไปเจ็บที่เธอทำไว้ต้องรักษามันยังไงกันช่วยบอกให้รู้
เธอ
ที
บอก
จะได้รักษาทานเจ็บที่ไร้ร่องรอยไม่มีเจ็บบ้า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 
ที เจ็บนี้เคยอกหักใช่ไหม เพิ่งได้เข้า
ว่ามันทรมานแค่ไหน อยากจะร้องระบายน้ำตาสักหยดก็ไม่มีให้ไหลสิ่งเดียวที่ฉัน
เพราะ มัน ไหน จะ โดยต้อง
รู้ดี คือตอนนี้แทบทนไม่ไหว
ที่ฉัน
ได้แต่ฝืนมันไปให้ฉัน
แค่ มันไป ขาดใจอยู่ตรงนี้ ช่วยบอกได้ไหม เธอ ว่าเธอนั้นเจ็บไปเจ็บที่เธอทำไว้ต้องรักษามันยังไงกัน ช่วยบอกให้รู้
รู้ที่ เจ็บไร้ร่องรอยไม่มีบาดแผลแบบนี้นี่คืออกหักใช่
จะได้ รัก เจ็บ
ไหมเพิ่งได้เข้าใจ
นี้ก็เรียก ไห ม เพิ่งได้เข้าใจ
ยังได้ยินเสียงฉันไหม
ได้ยิน
ทำไม แล้วทำไมไม่ขึ้นวะ แม่งร้องไม่เป็นมาเพลงนี้
ตอนเด็กชอบฟังมากเพลงนี้
เอาเพลงต่อไปเลย
ขอบคุณที่รับชมค่ะ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะคะ